โอ้ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับของเล่นมากมายหลายแบบเลยนะคะทุกคน โอ้โห เยอะมากเลย โอ้โห มีคู่แฝดช้างด้วย นี่ช้างน้อย ไหนคู่แฝดเจ้า โอ้โห สุดยอดไปเลย ทุกคนเห็นไฟเขาไหมเนี่ย ตอนกลางคืนจะมีไฟแบบนี้ออกมา เอาเดินเลย โอ้ ไม่ได้นะตัวนี้ โอเค มาดูเจ้า a dog ดีกว่า โอ้ a dog มีไฟออกมาเต็มที่ไปเลย ว้าว นี่ a dog เอโอเค เรามาดูตัวต่อไปดีกว่า แม่วัว cow cow อ้าวโอ้ย แม่วัวมาแล้ว สวัสดี cow ตาแดงมาก ๆ เลยทุกคน โอ้ยสุดยอดไปเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปดีกว่า เจ้า elephants เดินไปเลย โชว์ตัวไปเลยนะคะ Hello elephant มาแล้วค่ะ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวให้ elephant เล่นกันกับเจ้า a dog โอเค ทุกคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ